ผู้ว่าสมุทรสาครปอดดีขึ้นมาก 80-90% แผลเจาะคอปิดได้เองภายใน 2 สัปดาห์ คณบดีศิริราชเผยอาการผู้ว่าสมุทรสาครปอดดีขึ้นมากถึง 80-90% ขณะที่แพทย์สามารถหยุดให้ยาปฏิชีวนะและยาลดอักเสบแล้วอยู่ระหว่างฟื้นฟูกล้ามเนื้อขณะที่เรื่องของการเจาะคอนั้นยังคงต้องให้เครื่องดูดเสมหะค้างไว้ก่อนหากมีอาการดีขึ้นหายใจได้เองสามารถไอเอาเสมหะออกเองได้ก็จะนำเครื่องดูดเสมหะออกทันทีเพราะการดูดเสมหะออกจะช่วยลดการติดเชื้อได้ซึ่งแผลเจาะคอนี้จะปิดได้เองภายในไม่เกิน2สัปดาห์และกล่องเสียงก็สามารถกลับมาทำงานได้ตามปกติตอนนี้จึงยังไม่สามารถพูดคุยได้เพราะลมจะออกจากทางจุดที่เจาะคอ